กราบนมัสการหลวงตากราบนมัสการหลวงปู่กราบนมัสการครูบาเจ้าค่ะ ก็เมื่อกี้ที่ได้ฟังก็มีความเข้าใจมากขึ้นชัดเจนมากขึ้นเจ้าค่ะ ที่หลวงตาได้ยกตัวอย่างว่าเป็นเกลือน้ำตาลผงชูรส คือ มันเข้าใจผิดเองอะ แต่ละอย่างมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ
สาธุใช่เลยใช่เลย
ก่อนหน้านี้ก็มัวแต่ไปดิ้นรนค้นหาอย่างเงี้ยค่ะทำเกลือให้เป็นน้ำตาลทำน้ำตาลให้เป็นผงชูรสอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็เลย ตอนนี้รู้แล้วค่ะว่าผิดไปแล้วเจ้าค่ะ
สาธุเห็นไหมท่านหนอมลิงก็ไม่เห็นว่าบอกขอเวลา ขอเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนความคิดเห็นหน่อยเห็นไหมเขาเปลี่ยนเลยนะเนี่ย แล้วก็เปลี่ยนให้รู้แจ้งแก่ใจตามที่เปลี่ยนความคิดเห็นแล้วเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ จะเพียรค่ะพอดีวันนี้ได้คุยกับพี่เลี้ยง พี่จันทิมาค่ะก็เลยพี่จันทิมาบอกว่าให้อยู่กับ ธรรมมากขึ้นเพราะว่าถ้าไปอยู่กับโลกมันจะเป็นวงจรปฏิจจสมุปบาท ทำให้แบบมันก็วนๆเป็นทุกข์เกิดแก่เจ็บตายอย่างเงี้ยค่ะก็ให้ไปอยู่ในวงจรของธรรมจักร บ่อยๆค่ะ ในชีวิตประจำวัน เพื่อที่ให้อยู่เข้าไปอยู่ในกระแสธรรมเนี่ยค่ะ
จันทิมา สอนแม่นแล้ว สาธุ
เพียรพยายามเจ้าค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เมื่อเปลี่ยนความคิดเห็น ผิดจากมิจฉาทิฏฐิมาเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วก็ต่อไปก็มีความเพียร อันเลิศอันประเสริฐนะด้วยความไม่ประมาท
เจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
กราบนมัสการองค์หลวงตาเจ้าค่ะ ก็ เมื่อตอน บ่ายก็ฟัง จากพี่เลี้ยงอาจารย์คุณหมอนิเวศนะเจ้าค่ะ ก็ เข้าใจขึ้นนะเจ้าค่ะ
เข้าใจขึ้นยังไง แล้วตอนแรกเข้าใจผิดยังไง มาจากพี่เลี้ยงหมอนิเวศแล้วเข้าใจถูกขึ้น ชัดเจนขึ้นอย่างไรไหนพูดสิให้ชัดๆดิ
คือเดิมเนี่ย มันคิดว่ามันเอาตัวเราอะค่ะ ไอ้ความรู้สึกที่เป็นตัวเราอะค่ะ มันเข้าใจว่าเป็นตัวเราจริงๆมันก็เลยเอาไปดิ้นรนค้นหาพยายามว่า จะทำยังไงจะไปถึงฝั่ง ซึ่งมันก็เข้าใจผิดหมด พอมันมีความรู้สึกว่ามีตัวเรา มันก็เลยดิ้นรนไปตาม ตามที่มันแบบอยากอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ทีนี้พอเข้าใจถูกก็คือ ความรู้สึกที่เป็นตัวเรามันเป็นสังขารปรุงแต่ง ก็ เมื่อสักครู่เนี้ยก็ตอนที่ คุณถนอมส่งการบ้านนะเจ้าค่ะ ข้างในมันก็เริ่มดิ้นรนเพราะว่าพอ เหมือนกับว่าพอมันจะส่งการบ้านหลวงตาเนี่ย มันก็มีความดิ้นรนมีความกลัวมีความอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาไอ้ตัวนี้มันก็ เป็นความปรุงแต่งนะเจ้าค่ะ ก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจมัน มันก็คือก็ปล่อยวางไปอะเจ้าค่ะ ก็เป็นอย่างนั้นเจ้าค่ะ
มันก็ยังเข้าไปไม่ถึงที่สุดของธรรมชาติที่บริสุทธิ์คือ มันยังยึดถือว่าเราบอกว่าที่เราผิดเราเดินทางผิดมาปฏิบัติผิดตลอดคือยึดถือว่ามีอัตตาตัวตน แต่ตอนนี้ขณะที่หลวงตาชี้แนะธรรมให้แก่โยมถนอมเนี่ยเราก็ มีความกลัวมีความกังวล ก็จะแสดงว่ามันมีตัวตนเราบอกว่าเราเดินทางผิดตลอดด้วยความมีตัวตน แต่พอฟัง โยมถนอมเราพูดเรื่องความไม่เที่ยงเกิดมีความกลัวมีความกังวล เอาก็แสดงว่าเราว่ามีตัวตนอยู่ดี นี่เราพยายามจะบอกว่าไอ้ความกลัวกังวลเป็นสังขารไม่เที่ยง แต่ความจริงเนี่ย เราเพื่อจะให้พูดเพื่อให้ตัวเราเนี่ยจะไม่ไปกลัวไม่ไปกังวล แต่สุดท้ายก็ยึดยืนพื้นไว้ที่ยึดถือยืนพื้นไว้มีตัวตนมีตัวเรา ที่จะไม่กังวลพยายามที่จะให้ไม่กังวลไม่กลัวให้มันว่างๆให้มันนิ่งๆให้มันเฉยๆให้มันสงบ ใช่ไหมอ่ะถูกไม่ถูกผิดไม่เถียงหลวงตาได้นะ จริงหรือเปล่า
เพราะว่า เดิมเนี่ยตอนที่หนูส่งการบ้านทุกครั้งเนี่ยนะเจ้าค่ะคืออย่างเงี้ยขนาดเนี้ยมันก็ เป็นของมันอย่างเงี้ยเจ้าค่ะคือมันมีความ
เป็นยังไงอ่ะ
กระเพื่อมมันมีความ มันมี ความหนูจะเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณหมอก็บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ไม่ใช่ตัวเรา ไอ้ตัวที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเรามันก็ไม่ใช่มันก็เป็นเพียง แบบเหมือนอาหารทิพย์มันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องหายไปอยู่ดี ซึ่งเดิมเนี่ยหนูจะไปดูมันนะเจ้าค่ะดูไอ้ความดิ้นรนแล้วมันก็ดิ้นรนต่อดิ้นรนต่อ ก็คือว่าการที่เห็นเป็นสังขารของหนูเนี่ยหนูเข้าใจว่าก็คือ มันจะดิ้นรนก็ปล่อยให้มันดิ้นรนไป ก็รู้ว่ามันเป็น ธรรมชาติของมันเป็นแบบนั้นเอง ก็รู้มันอย่างนั้น ถึงมันจะดิ้นรนก็ให้มันดิ้นรนไปแต่ว่าไม่ได้ไป ยุ่งวุ่นวายอะไรกับมัน ลักษณะแบบนี้เจ้าค่ะ
ดูให้ดีนะเราพิจารณาให้ดีเนี่ยมันมีตัวเรา ยึดถือยืนพื้นไว้เป็นตัวเราที่ว่า มันมีการดิ้นรนอยู่ในใจ เวลาเราจะส่งการบ้านหลวงตาแล้วมันมีการกระเพื่อมมีอาการไหวไหว เราอะมันมีตัวตนที่พยายามไม่ให้มันหลงไปกับความดิ้นรนอาการกระเพื่อมความหวั่นไหว แต่เมื่อก่อนมาเนี่ยเราเนี่ยจะมีความกลัวมีความวิตกกังวลดิ้นรนไปกับมีหลงไปกับความกลัวความวิตกกังวลเลย แต่ตอนนี้เราบอกว่าเราไม่หลงไปกับความกลัวความวิตกกังวลแล้ว มันมีความกลัววิตกกังวลน่ะแต่เนี้ยเราก็เห็นว่ามันเป็นสังขารไม่ไปอะไรกับมัน แต่ผู้ที่เห็นมันเป็นสังขารไม่ไปกับอะไรกับมันเนี่ยมันคือตัวเราเรายืนพื้นไว้เป็นตัวเราเลย เป็นตัวเป็นตนไว้เลย ว่าให้ตัวเราเนี่ย ให้มันนิ่งๆให้มันเฉยๆให้มันสงบ ไม่หลงไปกับสังขาร
ก็คือทุกตัวก็เป็นตัวที่ดิ้นรน ตัวที่ดูนี้ก็เป็นตัวที่เป็นสังขารด้วย
จริงไหมล่ะที่หลวงตาพูดนะจริงไหม
จริงเจ้าค่ะ
คือเราเนี่ยไม่ดิ้นรนไปตามสังขารแล้วเดิมเนี่ยมันมีสังขารภายในใจมีกิริยาการใดๆที่หวั่นไหวไปตามอาการต่างๆเนี่ยเมื่อตากระทบรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสรู้อาการทางใจจะส่งกันบ้านหลวงตาและภายในจิตใจมันมีอาการมีกิริยาการมีความดิ้นรนมีความปรุงแต่งแล้วก็มีตัวเราเนี่ยหลงไปกับความปรุงแต่งเดิมอะเนอะ
เจ้าค่ะ
ตอนเนี้ย เราก็บอกว่าตอนนี้เราไม่หลงไปกับความปรุงแต่งแล้ว ไม่หลงไปกับความปรุงแต่ง แต่ สังเกตได้ดีๆดิมันมีความดิ้นรนที่จะพยายามไม่หลงไปกับความปรุงแต่ง เดิมเนี่ยมันดิ้นรนไปกับมีตัวตนดิ้นรนหลงไปกับความปรุงแต่ง แต่ขณะเนี้ยมันมีตัวตนดิ้นรนที่จะไม่หลงไปกับความปรุงแต่ง
ตัวนี้มันก็เป็นสังขาร
เอาถามก่อนว่ามันใช่ไหมในแบบทำแบบนี้ใช่ไหมในใจอ่ะ
ใช่เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ถ้ามันยังยึดถือเป็นตัวเป็นตนดิ้นรนพยายามที่จะไม่ให้มันหลงไปกับความปรุงแต่งอ่ะอันนี้มันก็เท่ากับอะไร มันก็เท่ากับเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปาทานด้วยความยึดมั่นถือมั่นอยู่ดีเนี่ยเราก็ต้องเห็นไงพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเป็นความหลง
เจ้าค่ะมันมีตัวเราที่ดิ้นรน อย่างนั้นจริงๆ แต่มันก็เป็นสังขารอีกอะเจ้าค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเกิดขึ้นมันก็คือสังขาร
ก็ปัจจุบันนี้ยังหลงดิ้นรนอยู่เลยเนี่ย ดิ้นรนหาหนทางว่า เดิมมีตัวเราดิ้นรนหลงไปตามสังขาร ต่อมาจนถึงขณะนี้ เราไม่หลงสังขารแล้วแต่หลวงตาจะบอกว่าเนี่ย เรามีตัวตนดิ้นรนพยายามที่จะไม่หลงไปกับสังขาร ใช่เราก็ทำอย่างนี้จริงๆเราก็ยอมรับว่าเราก็หลงไปสังขารจริงๆ แต่แม้ในขณะเนี้ย เราก็มีตัวหลงดิ้นรนอยู่ดีนะว่า ทำยังไงถึง หลงไปเป็นสังขารมีตัวตนหลงไปเป็นสังขารก็ไม่ใช่ จะพยายามไม่ให้หลงไปเป็นสังขารก็ไม่ได้เป็นสังขารอีกหลงเป็นสังขารอีก แล้วเราจะทำยังไงเราจะทำยังไง มีตัวดิ้นหลงดิ้นรนไปตามสังขารก็มีตัวตนเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน คันเอาตอนนี้พยายามไม่หลงไปเป็นสังขารแล้ว มีสังขารเกิดขึ้นไม่ไปอะไรกับสังขารทั้งนั้น แต่แท้จริงในใจอ่ะมียึดถือเป็นตัวเป็นตนดิ้นรนที่พยายามจะไม่หลงสังขาร อ้าวก็หลงอีกผิดอีก แล้วเราจะทำยังไงเราจะทำยังไง ถึงจะไม่มีตัวตนหลงไปเป็นสังขารเราจะทำยังไงจะทำยังไงถึงจะให้ไม่มีตัวตนที่มันพยายามดิ้นรนที่จะให้ไม่ไปเป็นสังขาร หลงไปเป็นสังขารก็ไม่ใช่ พยายามไม่ให้ไปเป็นสังขารก็ไม่ใช่อีกผิดอีกแล้วเราจะเอายังไงเราจะทำยังไงเราจะทำยังไงก็ไอ้ที่เราจะทำยังไงเราจะทำยังไงเนี่ยที่ดิ้นรนอยู่ตอนนี้เป็นอะไร
เป็นสังขารเจ้าค่ะ
ก็เป็นสังขารอยู่ดีก็เป็นอวิชชา ด้วยเอา ปรุงแต่งเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราในปฏิจจสมุปบาทอยู่ดี
ก็เห็นมันเป็นสังขารนะเจ้าค่ะ ทุกตัวมันเป็นสังขารหมด
เนี่ยมันก็เอาตัวตนไปดิ้นรนซ้ำซ้ำซ้อนซ้อนซ้อนไปเรื่อยๆเนี่ย แต่อย่างเงี้ยไม่จบสิ้นเหรอ ไม่มีทางเลยเงี้ยเพราะว่ามันยืนพื้นที่อัตตาตัวตนมันก็เลยเอาตัวตนไปดิ้นรนซ้อนไปเรื่อยๆแล้วงั้นหนูจะทำยังไง ถึงหนูถึงจะไม่หลงทำยังไงหนูถึงจะไม่หลงทำยังไงหนูถึงจะไม่หลงอย่างนี้มันก็หลงไปเรื่อยๆแต่อย่างเงี้ยมันเอา จิตที่มันเกิดใหม่มันเกิดดับเกิดดับทุกขณะปัจจุบันขณะแต่ไอ้ที่เกิดใหม่เกิดใหม่ทุกขณะมันเป็นจิตอวิชชา ทุกปัจจุบันขณะหลงเป็นจิตปรุงแต่งหมดเลย ที่ปรุงแต่งด้วยอวิชชาคือยึดถือยึดมั่นถือมั่นเป็นมีตัวตนของเรามีตัวเราเป็นผู้ผลักดันหมดเลย นี่มันยืนพื้นที่อัตตาตัวตนยึดถือเป็นอัตตาตัวตนไว้ไม่รู้ตัวเนี่ย เอานี่ยังดิ้นรนอยู่เลยในใจดิ้นรนกระเสือกกระสนเนี่ย เดี๋ยวไม่ ใครรับอาสาไปช่วยหน่อยคืนนี้ ไปเป็นพี่เลี้ยงให้หน่อยนะ
เจ้าค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
คือถ้าไล่อย่างเงี้ยอีกกี่วันก็ไม่จบเพราะว่า ไล่ไปก็จะเอาตัวใหม่ไปแก้ไล่อีกก็จะเอาตัวใหม่ไปแก้เอาตัวอัตตาตัวตนสร้างตัวตนตัวใหม่มาแก้เรื่อยไปไม่มีทางจบสิ้นไล่ยังไงไม่จบ ไม่เห็นสักทีว่าไอ้ตัวที่เอาพยายามเป็นอัตตาตัวตนมาแก้ในปัจจุบันขณะเนี่ย มันเป็นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะ ไม่เห็นสักทีเนี่ย เดี๋ยวใครรับอาสาไปช่วยหน่อยอาจารย์ผู้ช่วยสอน จะเห็นว่าท่านลงเริ่มต้นปฏิบัติด้วยยึดถือเป็นอัตตาตัวตนเนี่ย ผิดทางตลอดสายเลยไม่ว่าจะปฏิบัติด้วยกรรมวิธีใดรูปแบบใดวิธีใดผิดทางตลอดสาย เพราะมันจะเอาตัวตนไปปฏิบัติ เพื่อให้ตัวเราเนี่ยไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไร มันก็จะเดินทางด้วยอวิชชากิเลสตัณหาอุปทานตลอดเส้นทางที่เป็นทางนอกมรรคนอกอริยมรรคอริยผล พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสาวกไม่เดินในทางกิเลส เดินในทางที่สิ้นอวิชชากิเลสตัณหาอุปทาน เราเดินทางตรงกันข้ามกับพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกซะแล้ว ใช่ไหมมุ้ยเนาะอธิบายซะหน่อยสิมุ้ยเอา อธิบายตรงนี้ให้แตกหน่อยสิเอามุ้ยเอา
กราบขอโอกาสองค์หลวงตาหลวงปู่และองค์ครูบาเจ้าค่ะ คือ พี่แหววอะเข้าใจผิดตรงนี้ว่า เรามีตัวเรา คือเรามีตัวเราตัวเราหลงอีกแล้ว ตัวเราหลงอีกแล้วอะไรอย่างนี้ แต่จริงๆอะคือหลงว่ามีตัวเรา ไม่ใช่ว่ามีตัวเราหลงแต่หลงว่ามีตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทำไงจะสิ้นหลงว่ามีตัวเรา ก็ ที่เมื่อเช้าบอกพี่แหววว่า เหมือนกับว่าจริงๆอ่ะความจริงของธรรมชาติเนี้ยยกตัวอย่างว่าธรรมชาติเนี้ย ความจริงของเขาเป็นเชือก แต่มันเป็นเพียงความหลงผิดเห็นผิด เข้าใจว่ามีตัวมีตนจากเชือกเลยกลายเป็นงู แต่ เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิมันจะเห็นถูกว่าเป็นเชือกงูน่ะไม่เคยมีอยู่จริง ก็คือว่าจริงๆแล้วความจริงของธรรมชาติเนี่ยสิ่งที่มีทั้งหมด คือสังขารปรุงแต่ง แต่เพราะมีอวิชชาเป็นความหลงผิดไปเข้าใจว่าไอ้สังขารปรุงแต่งที่เกิดเกิดดับดับเนี่ย มันเป็นอัตตาตัวตนมันเป็นตัวเรา หลงว่ามีตัวเราจริงๆ แต่ความเป็นจริง มันไม่ได้มีตัวเราอยู่จริงมันไม่เคยมีตัวเราอยู่จริงแต่ครั้นี้เนี่ยแล้วทำยังไงถึงจะ เห็นความจริงนี้ได้เรียกว่าเห็นความจริงตามความเป็นจริงได้ อ้าวถ้างั้นก็ต้องมาดู ว่า ตัวเราเนี่ยความเป็นตัวเราหรืออัตตาเนี่ย มันมีอยู่จริงไหม ก็ดูสิว่าอย่างสมมติคุยกันเนี่ยที่บอกว่าพอคุยกันปกติธรรมชาติหรือทำอะไรนะมันก็ไม่ได้มีอะไร แต่สมมติพูดผิดหูพี่แหววหน่อยอธิบายต้องนานยังไม่รู้เรื่องอีกอะไรอย่างนั้น ปุ๊บน่ะ ความเป็นอัตตาเป็นตัวเราก็เกิดขึ้นมาตอนนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันก็จะปรุงเป็นตัวเราจริงๆปรุงความรู้สึกหนึ่งขึ้นมา ความรู้สึกเนี่ยคนทั่วไปเรียกหลงว่าเป็นตัวเราแต่จริงๆอ่ะปรุงขึ้นมาเหมือนเป็นก้อนอัตตา แต่จริงๆถามว่ามันเป็นก้อนอัตตาจริงๆหรือเปล่า ในเมื่อมันเพิ่งจะปรุงขึ้นมาตอนกระทบเมื่อกี้นะ แล้วพอเดี๋ยวเสร็จทุกอย่างที่ปรุงขึ้นมาเป็นความมีย่อมดับไป ก้อนอัตตาที่ถูกปรุงขึ้นมาจากการกระทบ บางอย่างเนี่ยก้อนเนี้ยถูกปรุงขึ้นมาเป็นก้อนอัตตา ทั่วไปเข้าใจยึดถือว่าเป็นตัว เรา แต่พอเดี๋ยวเสร็จทุกสิ่งที่ปรุงขึ้นย่อมดับไป ในเมื่อความจริงของก้อนอัตตาเนี่ยมันเกิดแล้วก็ดับมันเกิดแล้วก็ดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้อนอัตตาที่เข้าใจว่าเป็นก้อนอัตตาความจริงมันเป็นอนัตตา มันก็เข้าใจได้ว่าอ้าวไอ้ที่หลงมาว่ามีตัวเราแล้วเราก็พยายามช่วยตัวเราให้พ้นทุกข์ อยากเอาตัวเราไปบรรลุนิพพาน สรุปไอ้ตัวเราตัวเนี้ย มันกลายเป็นสิ่งปรุงแต่งที่เกิดดับ มันกลายเป็นอนัตตา และถามว่าในเมื่อมันเป็นอนัตตาเนี่ยมันเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่ง แล้วจะยังไงอ่ะ วันนั้นพอดีมีคำถามหนึ่งขึ้นมานะ มาถาม ทำยังไงให้สิ้นยึด ทำยังไงให้สิ้นยึด ก็บอกว่า ไอ้สิ่งที่ไปยึดน่ะ มันเกิดมันก็เกิดดับ ไม่ได้มีอยู่จริงสิ่งที่จะไปยึดถือสิ่งเนี้ยจะเป็นลูกเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นบ้านเป็นทรัพย์สินอะไรทุกอย่าง เกิดขึ้นมามีอยู่ล้วนดับไป สิ่งที่จะไปยึด ก็เกิดดับ ไม่ได้มีอยู่จริง ไอ้ตัวเราที่ไปยึด เกิดดับไหมพี่แวว เกิดดับไม่มีอยู่จริงไอ้ของที่เกิดดับนะ สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าสังขารปรุงแต่ง เมื่อมีเหตุก็ปรุงเกิดขึ้นมาเมื่อหมดเหตุมันก็ดับไป เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเราตัวเราที่เราเข้าใจว่ามีอยู่จริงเป็นอัตตาความจริงของมันเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งเป็นเพียงสังขารปรุงแต่ง มันเป็นอนัตตา เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วทำไงจะสิ้นยึดมันไม่ต้องไปพูดถึงสิ้นยึดหรอกในเมื่อสิ่งที่จะไปยึดก็เกิดดับเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งที่ไม่เคยมีอยู่จริงไอ้ตัวผู้ที่จะไปยึดไอ้ตัวเราตัวเราที่จะไปยึดนู่นยึดนี่ก็เป็นเพียงสิ่งปรุงแต่งที่เกิดดับไม่มีอยู่จริงของไม่มีอยู่จริงกับไม่มีอยู่จริงไม่ต้องพูดถึงยึดถือหรือปล่อยวาง ของมันไม่มีอยู่จริง
ก็ฟังแล้วก็เข้าใจอะนะคะ ก็คือไอ้ตอนนี้มันก็ดับหายไปแล้วไอ้ที่มันขึ้นมาเป็นอัตตา แล้วก็ไอ้ตัวที่แบบว่าสงสัยอะไรเงี้ย ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งปรุงแต่ง
แล้วทำไมเมื่อกี้เนี่ยพี่ถึงมีคำถามว่า แล้วหนูต้องทำยังไงแล้วตอนนี้สรุปมันต้องทำอะไรไหม
คือมันก็จะเป็นอย่างนี้เหรอคะ เนี่ยไอ้ตัวที่จะเป็นอย่างนี้เหรอคะ มันก็ปรุงขึ้นมาอีก
ถ้าความมีทั้งหมดล้วนเป็นสังขารปรุงแต่ง ถ้าพูดอย่างนี้ พี่เห็น ว่าธรรมชาตินี้เป็นอย่างนี้ความมีทั้งหมดเป็นสังขารปรุงแต่ง
หมายความว่า ก็คือ มันต้องเกิดอย่างนี้ อยู่แล้ว คือ เนี่ยที่มันจะไปหาไปอะไรมันก็คือมันก็ผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาผลิตขึ้นมาปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมา
การที่ปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมามันคือธรรมชาติฝ่ายสังขารปรุงแต่ง แล้วธรรมชาติฝ่ายสังขารปรุงแต่ง ที่เกิดเกิดดับดับเนี้ย มีเจ้าของไหม
ไม่มี แต่เราไปยึดว่ามันเป็นตัวเราใช่ไหมเราไปยึดว่าอันนี้มันเป็นเราคิดเราสงสัยเราแต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่คลื่นปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมา มันคือความเข้าใจใช่ไหมคะว่า มันคือการปรุงขึ้นมา ทุกขณะ
แล้วตัวเราที่เข้าไปยึดสังขารที่มันปรุงขึ้นมาปรุงขึ้นมาตัวเราที่ไปยึดสังขารที่ปรุงขึ้นมา มันเป็นสังขารไหม
ก็เป็นสังขารด้วย คือทุกตัวปรุงขึ้นมาหมด มันก็จะมีตัวรอคำตอบว่าแล้วยังไงมันก็คือตัวปรุงขึ้นมาอีก แล้วมันก็จะถามว่าแล้วจะหยุด หรือว่าจบอะไรยังไงมันก็เป็นตัวปรุงขึ้นมาใหม่อีก ความสงสัยมันก็ปรุงขึ้นมาใหม่อีก
ตัวพี่อะนะที่คอยไปดูไอ้นี่เกิดขึ้นไอ้นั่นเกิดขึ้นไอ้นี่ก็ปรุงเนี่ยมันปรุงอย่างนี้อีกแล้วมันปรุงอย่างนี้ ให้เห็นตัวมันไม่ได้สำคัญหรอกสิ่งที่ไปเห็นเขาว่าเกิดอย่างนี้อีกแล้วมันคิดอย่างนี้อีกแล้วมันอย่างนี้แต่ให้เห็นตัวเราที่ไปเห็นนะ ไปคอยดูไว้เนี่ยเห็นไหมมันปรุงอย่างนี้ล่ะแล้วก็มีตัวเราที่คอยไปดูเนี่ยมันคิดอย่างนี้ขึ้นมาอีกละ ตัวเราไปคอยดูเนี่ยมันพูดอย่างนี้อีกละ ไอ้ตัวเราตัวเราตัวเนี้ย ก็ปรุงแต่ง พี่ไม่เห็นว่าความรู้สึกเป็นตัวเราที่คอยดูนู่นนี่แล้วพี่ก็ทำหน้าตาเข้าไปเหมือนกับไป ย้อนเข้าไปดูความคิดตัวเอง อันเนี้ยคือปรุงแต่ง แต่ถ้า พูดง่ายๆว่าของปรุงแต่งที่เกิดดับอะ แต่ถ้าเราจะยืนพื้นว่าเป็นตัวเราจริงๆคือพูดง่ายๆว่าเชือกอะ แต่เราก็จะหลงว่าเชือกอะมีตัวมีตนมันเป็นงูมันเป็นงู ถ้าเห็นตามจริงว่ามันเป็นปรุงแต่ง เป็นธรรมชาติปรุงแต่ง มันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริง และมีใครต้องไปอะไรกับมันล่ะ
มันเป็นแค่คลื่นพลังงานเฉยๆ ผู้หลงไปดูมัน หลงไปคิดว่าเราจะต้องยังไงจะต้องยังไง มันเป็นคลื่นเฉยๆ
มันเหมือนอย่างนี้นะพี่แหวว อันเนี้ยองค์หลวงตาเมตตายกตัวอย่างหลายครั้ง เวลาในท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเนี่ย มันก็จะมีปรากฏการณ์นะพี่ มีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ามีรุ้งกินน้ำมีเมฆ ดำมีอะไรอย่างเนี้ย แต่ถามว่า ในท้องฟ้าที่ว่างเปล่าก็มีปรากฏการณ์ต่างๆเปรียบเหมือนปรากฏการณ์ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ารุ้งกินน้ำจะเป็นเมฆดำหรืออะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนสังขารปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป ในท้องฟ้าที่ว่างเปล่า ก็เปรียบเหมือนเป็นวิสังขาร คราวนี้เนี่ยเวลาที่พี่แหววอะ เห็นฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าในท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเนี่ย พี่เคยทะเลาะไหมฟ้าผ่าไหมไม่เอาฟ้าผ่าจะเอาลุงกินน้ำลุงอย่าเพิ่งขึ้นเพราะฟ้ายังแลบอยู่อะไรอย่างนี้
มันคือความที่ไม่ได้ต้องไม่สนใจมัน
ไม่คือเห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ก็รับรู้อยู่ แล้ว มีใครไปอะไรมันไหมอะ
ไม่มี
ทำไม อันนั้นน่ะก็เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ที่เหมือน ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าในท้องฟ้าที่ว่างเปล่าทำไมมันรับรู้แล้วไม่เห็นมี พี่แหววต้องไป action อะไรกับมันเลย เพราะมันเป็นอะไรพี่
เป็นธรรมชาติ
มันเป็นธรรมชาติ แล้วไอ้ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าในใจนะ มันไม่ใช่ธรรมชาติหรอพี่
มันก็เป็นธรรมชาติ
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ในท้องฟ้าที่ว่างเปล่านะ หรือปรากฏการณ์กิริยาอะไรต่างๆที่ปรุงขึ้นมาในใจอ่ะ มันหมายความว่าต้องพยายามมีใครที่ เหมือนต้องไปทำอะไรให้เป็นอะไรหรือพยายามไปปรับแต่งแก้ไข ให้ฟ้าไม่แลบจะให้เป็นรุ้งกินน้ำหรืออาการอย่างนี้ไม่เอาจะเอาอาการอย่างนู้นอะไรอย่างนั้น มันต้องมีใคร เข้าไปอะไร เป็นเจ้าของปรากฏการณ์ธรรมชาติเหล่านี้ไหม
คือก็ต้องปล่อยให้มันเป็นของมันไปตามธรรมชาติของมัน
มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วไม่ว่าจะมีผู้ปล่อยมันหรือไม่ปล่อย ธรรมชาติย่อมดำเนินไปสังขารย่อมปรุงแต่งเกิดดับในวิสังขาร แต่ถ้าใครหลงเข้าไปเป็นเจ้าของจริงๆจังๆผู้นั้นก็ทุกข์ ไม่ว่าจะยึดถือด้วยรักหรือจะยึดถือด้วยชัง ผู้นั้นก็ทุกข์ ทุกข์ฟรีๆมันเปรียบเหมือน ถ้ามุ้ยยึดว่า ฟ้าแลบไม่เอา จะเอาฟ้าผ่า ฟ้าก็ยังแลบอยู่นั่นน่ะรอแล้วรอเล่าไม่ผ่าสักที ไอ้มุ้ยเนี่ยก็ทุกข์ฟรี เพราะปรากฏการณ์เหล่านี้มันจะไม่เปลี่ยนไปตามใจเราอยากหรอก มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ถ้าใครหลงไปยึดถือเป็นเจ้าของด้วยรักหรือด้วยชัง ผู้นั้นก็ทุกข์ฟรีๆแล้วก็ทุกข์ตลอดกาลเพราะธรรมชาติ ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของใคร ธรรมชาติเขาเป็นอย่างที่เขาเป็น สังขารปรุงแต่งย่อมเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัย ส่วนธรรมชาติวิสังขารเขาก็มีของเขาอยู่อย่างนั้น ไม่เกิดไม่ดับ แต่เป็นความไม่ปรากฏ จะมีใครไปเปลี่ยนธรรมชาติเหล่านี้ได้ ใครที่อยากเปลี่ยนธรรมชาติ หลงยึด เอาธรรมชาติหลงเข้าไปเป็นเจ้าของธรรมชาติ ผู้นั้นก็ต้องทุกข์ฟรี และทุกข์อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยาวนานเป็นสังสารวัฏ จะให้ยาวนานอีกเท่าไหร่ ก็ยังต้องทุกข์อยู่แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ พี่แหววจะทุ่มเทเท่าไหร่ก็ตาม ก็จะเปลี่ยนอะไรไม่ได้นอกจากมีตัวหลงมีตัวพี่แหววจริงๆแล้วมันก็ทุกข์ฟรีๆแค่กลับความเห็นผิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ให้เป็นสัมมาทิฏฐิ แค่อย่างนี้ เข้าใจแล้วว่าอ๋ออัตตาตัวตนไม่เคยมีอยู่จริง ความมีทั้งหมดในสากลโลกธาตุ สิ่งที่ปรากฏเป็นความมีไม่เคยเป็นอัตตา ความจริงของมันเกิดดับ มันคืออนัตตา พฤติกรรมทั้งหมดที่หลงช่วยเหลือตัวเราเกลียดทุกข์รักสุขดีรักชั่วชังจะเอาตัวเราไปอยากมีอยากได้อยากเป็นอยากถึงอยากบรรลุสิ่งเหล่านี้ ก็ไม่ต้องพูดถึงก็จบไป เมื่อสิ้นหลงว่ามีตัวเรา ความจริงความรู้สึกเป็นตัวเราเป็นเพียงสิ่งปรุงแต่ง ไม่ได้มีเป็นตัวเราเป็นอัตตาจริงๆจะทำอะไร จะคิดจะยังไง ก็มีแต่หลงสังขาร